พี่น้องเอ๋ย พ.ศ. 2538 รัตนวาปีตั้ง แปลงทางให้เที่ยวไต่ บุญผลาสุขให้พี่น้องได้อยู่ร่วมกัน ก่อนสิเป็นเมืองบ้านดินแดนแสนอุดม สมกับคำล่ำลือทั่วไทยไกลกุล บ้านหนองแก้วตั้งเนายังแต่ก่อน บอกลูกหลานไว้ให้ฮู้ทั่วกัน ไผมาถึงแล้วนั้นโชคดีมีเงินทอง หมายสมปองสิ่งใด มาดแม่นแสนล้าน ให้ฮุ่งเฮืองเด้อพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
รัตนวาปี ธานีจอมนาคา ยางพาราสวยสด สับปะรดฉ่ำหวาน ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่ตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงานทุกภาคส่วนของท่านนายอำเภอรัตนวาปี นายพงษ์ธนนท์ปัญญาประชุม สาธารณสุขอำเภอรัตนวาปี นายสิทธิสารทรัพย์สิริโสภา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนวาปี พันตำรวจเอกกฤติเดชปทุมาพัฒนานนท์ ตามที่สมาคมเครือข่ายหมออนามัยวิชาการ ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายหมออนามัย เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายหมออนามัย ในการจัดการอุบัติเหตุทางถนน ภัยพิบัติ และภัยคุกคามสุขภาพในชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาชุมชนให้ปลอดภัย ลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพในชุมชน รวมทั้งสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนระดับตำบลและอำเภอ การขับเคลื่อนระบบสุขภาพอำเภอ และการบริการสุขภาพด้านปฐมภูมิ เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน อีกทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งของบุคลากร โดยเฉพาะในระบบบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ และทำบันทึกข้อตกลงการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการขับเคลื่อนตำบลขับขี่ปลอดภัย ในการจัดการอุบัติเหตุทางถนนระดับพื้นที่ตำบลรัตนวาปี จึงได้จัดการอบรมเชิงวิชาการ ให้ความรู้แก่นักเรียน อาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนในพื้นที่ตำบลรัตนวาปี ในปีงบประมาณ 2562 อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ได้คัดเลือกตำบลรัตนวาปี เป็นตำบลต้นแบบ เพื่อการจัดการตำบลขับขี่ปลอดภัย โดยพิจารณาจากการวิเคราะห์หาจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง การเดินทางสัญจรของประชาชนในพื้นที่ และการเป็นพื้นที่เขตชุมชนเมือง ซึ่งการดำเนินงานได้รับการสนับสนุนของภาคีเครือข่าย ภาคส่วนราชการ ได้แก่ ที่ทำการปกครองอำเภอรัตนวาปี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอรัตนวาปี สถานีตำรวจภูธรรัตนวาปี โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ โรงพยาบาลรัตนวาปี องค์การบริหารส่วนตำบลรัตนวาปี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรัตนวาปี
ครับสวัสดีครับ ตามที่สมาคมเครือข่ายหมออนามัยและวิชาการร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพสสสนะครับได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายหมออนามัยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายหมออนามัยในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางถนนภัยพิบัติและก็ภัยคุกคามของ สุขภาพในชุมชนนะครับส่งเสริมการพัฒนาชุมชนให้ปลอดภัยแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพในชุมชนนี่นะครับในเขตอำเภอรัตนวาปีของเราเนี่ยนะครับการทำงานนะครับของเราเนี่ยจะมีภาคีเครือข่ายนะครับ ได้แก่นะครับที่ว่าการอำเภอรัตนวาปี สถานีตำรวจภูธรรัตนวาปี สาธารณสุข รัตนวาปีแล้วก็โรงเรียนในเครือข่ายนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้เชิญทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับมาให้ข้อมูลด้วยซึ่งในการ รณรงค์นะครับป้องกัน อุบัติภัยนี้นะครับเราทำการทำงานอย่างบูรณาการกันแล้วก็เข้มข้นนะครับเนื่องจากว่าอำเภอรัตนวาปีของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งที่ เป็นรอยต่อรอยเชื่อมระหว่างจังหวัดหนองคายกับจังหวัดบึงกาฬนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแต่ละ วันนะครับก็จะมีรถยวดยานพาหนะเนี่ยผ่านเป็นจำนวนมากทั้ง เอกชนทั้งบริษัทที่มีการขนส่งท่าทรายนะแล้วก็อุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงของเทศกาลไม่ว่าจะเป็นช่วงของสงกรานต์ปีใหม่ นะครับหรือเทศกาลบั้งไฟพญานาคเนี่ยนะครับ ทุกหน่วยงานที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับก็จะร่วมกันบูรณาการการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการนะครับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับมีการตั้งด่าน นะครับซึ่งในปีงบประมาณ 2012 นี้นะครับอำเภอรัตนวาปีของเราก็ได้รับการคัดเลือกเป็นตำบลรัตนวาปีเป็นตำบลต้นแบบในการที่จัดการเรื่องของตำบลขับขี่ปลอดภัยโดยพิจารณาจากการวิเคราะห์จุดเสี่ยงและการเดินทางสัญจรไปมาประกอบกับ เป็นพื้นที่ชุมชนภายใต้การสนับสนุนการดำเนินงานของภาคีเครือข่ายส่วนราชการต่างๆนะครับเพราะการทำงานนี้นะครับจะ มาประสบผลสำเร็จได้นั้นนะครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นจากในส่วนของราชการเท่านั้นแต่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องขอความร่วมมือจากภาคประชาชนนะภาคเอกชนนะครับซึ่งจะทำงานให้การทำงานรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยประสบผลสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับผมจึงขอ ให้ทางส่วนราชการต่างๆนะที่ได้มาร่วมในวันนี้นะครับได้ให้ข้อมูลนะครับเรื่องปัญหาอุปสรรคและการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรรัตนวาปีนะครับเราก็ได้มีมาตรการเกี่ยวกับ ความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับซึ่งมาตรการหลักๆที่เราดำเนินการ กวดขันอย่างจริงจังก็คือการตั้งด่านตั้งจุดตรวจเพื่อกวดขันวินัยการจราจรรวมถึงการตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่นะครับซึ่งเราจะเริ่มจากมาตรการที่ แนะนำนะครับว่ากล่าวตักเตือนนะครับรวมถึงนะครับเรามีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อจะให้เกิดผลเป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุดนะครับในส่วนของการปฏิบัติเพิ่มเติมนะครับเราก็ได้มีการบูรณาการกับหน่วยราชการในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะครับสาธารณสุขนะครับสถานศึกษานะครับเราก็ได้บูรณาการกันเพื่อจะให้เกิด ความยั่งยืนในการป้องกันอุบัติเหตุนะครับเราก็ได้จัดมีการ อบรมให้ความรู้กับนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3นะครับเพื่อจะให้เกิดความ มีค่านิยมในการรักษากฎระเบียบนะครับวินัยการจราจรนะครับเพื่อจะให้เกิดการ มีการ ให้เกิดความยั่งยืนขึ้นนะครับในการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนของเราในพื้นที่ของเราเพื่อที่ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดในชีวิตและทรัพย์สินครับขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต2ครับเป็นโรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพระดับทองนะครับผ่านการรับรองการประเมินนะครับตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมานะครับจากนั้นก็ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัยให้กับนักเรียนเรื่อยมานะครับและก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การป้องกัน และลดอุบัติเหตุนะครับร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอรัตนวาปีครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล รัตนวาปีนะครับแล้วก็สถานีตำรวจภูธรอำเภอรัตนวาปีนะครับได้มีการจัดอบรม กฎจราจรและมารยาทในการขับขี่ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นะครับตลอด ตลอดจนการดำเนินกิจกรรมการขับเคลื่อนตำบลขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็สำรวจข้อมูลการใช้ยานพาหนะการเดินทาง มาโรงเรียนของนักเรียนทำให้ทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับในการจัดวินัยจราจรแล้วก็ส่งเสริมค่านิยมที่ดีให้กับนักเรียนในเรื่องของการส่งเสริมความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ในการเดินทางครับผม ขอบคุณครับ
ครับในส่วนของพื้นที่ตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นตำบลพื้นที่ต้นแบบในการดำเนินการเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุทางการจราจรทางถนนครับโดยได้เป็นทั้งตัวแทนในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและได้รับการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับสสส.และก็ได้รับงบประมาณบางส่วนครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนจากการดำเนินงานที่ผ่านมาซึ่งได้ดำเนินการโดยทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรัตนวาปีครับได้มีการจัดอบรมอาสาสมัครฉุกเฉินซึ่งมีการจัดอบรมครอบคลุมไปถึงเรื่องของการฟื้นคืนชีพช่วยฟื้นคืนชีพ การจัด ความให้เกิดความรู้ความเข้าใจความตระหนักและก็สร้างให้เกิดจิตสำนึกในการใช้ถนนนะครับเพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันจากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เห็นว่า ในประชาชนในพื้นที่องค์กรที่เกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีส่วนร่วมในการดำเนินงานที่จะป้องกันอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างยิ่งจึงเห็นว่ากิจกรรมที่ดำเนินการที่ผ่านมาเป็นกิจกรรมที่ดีสมควรที่จะได้รับการดำเนินการต่อไปทั้งนี้เมื่อดำเนินการเป็นต้นแบบที่ดีแล้วน่าจะมีการขยายพื้นที่เพื่อครอบคลุมการดำเนินงานให้ครอบคลุมทางอำเภอต่อไปขออนุญาตขอบคุณครับ